บอกลาริ้วรอย หาหมออย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องบอกลาสิ่งนี้ด้วย ใครมีปัญหาริ้วรอย หาหมอก็แพง ครีมก็ไม่รู้จะเลือกอะไร จริงๆ ส่วนหนึ่งอยู่ที่ปากนะ ต้องบอกลาแอลกอฮอล์ เพราะเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์จะไปทำให้เซลล์ตับเสื่อมลง นอกจากนี้ยังส่งผลต่อระดับฮอร์โมน ทำให้เกิดฟรีแรดิคอลในร่างกาย ทำให้ร่างกายขาดน้ำ ผลคือทำให้แก่เร็ว เค้ก ชานม ชาเขียวหวานร้อย หรืออาหารที่หวานจัด นอกจากจะเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานแล้ว โมเลกุลของน้ำตาลเข้าไปเกาะที่ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นสารพันธุกรรม ทำให้แก่ในระดับเซลล์ได้ เรียกว่าปฏิกิริยาไกลเคชัน คอลลาเจนใต้ผิวถูกทำลาย หน้าไม่เด้ง เกิดรอยเหี่ยวย่น ว้าย ของมัน ของทอด มีไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ เพราะการกินอาหารที่มีไขมันร้ายมากๆ จะทำให้เม็ดเลือดขาวจับตัวกันเป็นก้อน ภูมิต่ำ หน้าโทรม โอ้โห น่ากลัว ใครรู้แล้วรีบบอกลาเลย แล้วไปกินของดีๆกันเถอะ อย่าลืมติดตามเรื่องราวสาระดีๆจากเรา CountUp ด้วยนะ